สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนครับท่านสถานการณ์วันนี้ก็มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของการเดินหาเสียงครับท่านแล้วก็เรื่องของพรรคส้มนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ประกาศลั่นนั้นเนี่ยมีเทาเราไม่มีนะครับท่านผู้ชมมีเทาไม่มีเรานะครับท่านไม่รู้ว่าไม่มีเราอยู่ตรงไหนเหมือนกันเว้ยเฮ้ยแต่ทุกครั้งที่มีเทานะเนี่ยตำรวจสีกากีก็จะต้องเหนื่อยหนักเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชมจับเอาไปครับท่านเข้ากรงไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยมึงไปช่วยราชการก่อนสิว่าเนี่ยที่ไหนจะเนี่ยเรือนจำนะครับท่านก็โดนอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านส่งผลให้ตอนนี้นะเนี่ยก็ได้ออกมาดิ้นเดือดอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมทั้งนางเจี๊ยบอมรรัตน์โชติประมิตรกุลนะครับท่านผู้ชมหลังจากเมื่อวานไม่ทนโผล่ลงถนนครับท่านโร่นะเนี่ยโผล่หัวกระบาลขึ้นบนรถหาเสียงนะครับท่านสวัสดีครับพี่น้องแล้วเป็นอย่างไรบ้างจ้าสภาพถือมือนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่มือถือมือสิวะมือสิต้องถืออะไรจ้ะเนี่ยถือสับประโขง2อันนะครับท่านผู้ชมโทรโข่งอะไรประมาณนี้นั่นเนี่ยเหมือนกับไอ้ที่พูดแบบนี้นะเนี่ยแล้วก็ตรงกลางเหรอจ๊ะไมโครโฟนอะไรอีกสักอันหนึ่งไม่รู้นะครับท่านผู้ชมเสียงดังเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านก็ได้ออกมาลงถนนประกาศท้ารบชูวิทย์นะครับท่านผู้ชมแล้วมันเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะโอ้ยก็ได้มีคำที่ท่านทั้งหลายนั้นถ้าเกิดสมมุติว่ามีลูกน้อยนะเนี่ยลูกเด็กเล็กแดงนะครับท่านอาจที่จะต้องหลีเสียงหรือว่าเปลี่ยนไปเลยก็ได้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าทำอย่างไรดีครับท่านใบหน้าใบตานะครับท่านผู้ชมโอ้ยโผล่มาแล้วเห็นแล้วเซ็งนะครับท่านผู้ชมมันเป็นแบบนี้ได้ผือว่าเนี่ยแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะเนี่ยชูวิทย์นะเนี่ยคนที่มันใกล้จะจุดๆไปแล้วตุยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็เอ้ย อะไรวะเนี่ยเข้าไปดูความเห็นของชาวบ้านชาวช่องเขานะครับท่านเขาบอกว่าโอ้ยไอคนพูดนี่พอๆกันเลยหรือเปล่าวะเนี่ยเอาเรื่องความเป็นความตายของคนอื่นมาล้อเล่นแบบนี้มันส่อสันจุดๆอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมผมเห็นแล้วผมก็เฮ้ยอย่าไปต่อว่าป้าเจี๊ยบแบบนั้นได้ไหมนะเนี่ยเพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องปกติวิสัยหรือเปล่าผมก็ไม่อาจแน่ใจแต่สภาพดูแล้วไซส์นั้นคล้ายๆคิงคองนะครับท่านผู้ชมอยู่แบบนี้โอ้โหผมก็ไม่อยากจะทำมากถามทำไมจ้าเดี๋ยวกูจะกลายเป็นคิงคองอีกตัวก็ไม่ค่อยดีนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านเจี๊ยบยังไม่หยุดนะครับท่านผู้ชมตอนนี้รู้สึกว่าเดินสายครับท่านสายไปไหนวะเดินสายไปที่ลาดกระบังนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ไปบังใครครับท่านแต่ว่าไปบังที่ว่านี้ก็คือพื้นที่หาเสียงของอิ่มธีรรัตน์สำเร็จวานิชนะครับท่านผู้ชมสสเพื่อไทยเพียงหนึ่งเดียวครับท่านที่อะไรวะเนี่ยยังยืนอยู่นะครับท่านผู้ชมในขณะที่พรรคส้มนั้นรวบไปหมดทั้งกทมแล้วชนะมา4คะแนนอะไรประมาณนี้อีกเจี๊ยบไม่ทนนะครับท่านผู้ชมไปที่นั่นครับท่านหาเสียงด้วยคำพลุสวาทหยาบคายเฮ้ยเดี๋ยวหาเสียงหรือเปล่าวะเฮ้ยเราต้องให้ความเป็นธรรมกับพรรคประชาชนนะครับท่านถ้าเกิดผมเป็นผู้สมัครลาดกระบังนั้นเนี่ยจะภาวนาไว้ อย่างแน่นๆเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ผู้สมัครที่อื่นด้วยถามทำไมจ้าภาวนาว่าอะไรภาวนาว่าเจี๊ยบอมรรัตน์อย่ามาได้ใช่ไหมอย่ามาตรงนี้ใช่ไหมเราเป็นพรรคคู่แข่งเดี๋ยวเราจะต่อกรไม่ไหวหรือเปล่าบอกไม่ใช่ว่ะอันนี้ในพรรคตัวเขาเองนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติผมเป็นเว้ยผู้สมัครลงสสนะเนี่ยคงภาวนาเว้ยแม่งเอ้ยยกมือสาธุท่วมหัวเลยอีเจี๊ยบอีเวนนี่มึงอย่ามาได้ไหมวะเนี่ยเพราะถ้าเกิดมาแล้วคำพรุสวาทนะครับท่านผู้ชมบางคนก็บอกอุจาดบางคนก็บอกว่าหยาบคายอะไรประมาณนี้บางคนก็บอกว่าเถื่อนถ้อยสะทุนไม่มีสกุลผมก็บอกว่าเฮ้ยพูดแบบนี้ไม่ได้นะเนี่ยเฮ้ยมาต่อว่าป้าเจี๊ยบของผมได้อย่างไรผมจะไม่ยอมอีกต่อไปแล้วยังไงต่อจ้าโอ้ยก็คงจะภาวนาในใจนะครับท่านผู้ชมแบบนี้มาช่วยหาเสียงจริงๆเว้ยเฮ้ยแต่เสียงที่เข้ามา เจี๊ยบบอกว่ามึงเอาออกไปหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยธีรรัตน์สำเร็จวานิชเพื่อไทยส่งประกวดนะเนี่ยชนะมาแค่4คะแนนเองโอ้ยเวรเอ้ยชนะครึ่งคะแนนก็คือชนะขอหักแล้วไงต่อเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนโยบายมีอะไรดีขึ้นอะไรประมาณนี้ก็เจอคำถามนี้ขึ้นมาในหัวจิตหัวใจทันทีนะครับท่านผู้ชมแล้วพรรคมันล่ะจ๊ะเนี่ยโอ้ย32เขตนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่ามีแต่สะพานไม้บ้าๆบอๆสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมสำเร็จลุล่วงอะไรมาประมาณนี้ผมไม่เห็นเขาคอมเมนต์อีกแล้วแล้วยังไงต่อจ๊ะเฮ้ยว่ะผมก็คิดในใจแล้วตอนนี้ก็ออกมานอกใจนะครับท่านผู้ชม มีนโยบายอะไรดีๆนะเนี่ยสำเร็จบ้างนะเนี่ยลาดกระบังชนะมาแค่4คะแนนไหนลาดกระบังเปลี่ยนแปลงตรงไหนและไอ้แถวบ้านผมนี่ก็ไม่มีนะครับท่านผู้ชม ไอ้2รอบก่อนแล้วนั้นที่พรรคไทยรักษาชาติส่งนะครับท่านผู้ชมเพื่อไทยไม่ได้ส่งยังไงต่อจ๊ะมันก็จำเป็นต้องไปเลือกอนาคตใหม่นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเพื่อไทยไม่ได้ส่งไทยรักษาชาติส่งแล้วก็โดนยุบพรรคไปนะครับท่านผู้ชมทำไปทำมาชอบพนิกาก็บอกใครจะคิดการ์ดได้คะแนนอะไรว่าเนี่ย80รอบแรกรอบที่2ใครจะไปคิดครับพิยุทธ์เนี่ยได้104นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอบนี้สังเกตจับตามองได้เลยใครจะไปคิดคะจะไม่มีออกจากปากนางคนนี้อีกแล้วนะเนี่ยเพราะว่าจะต้องตกต่ำยิ่งกว่าเดิมนะครับท่านผู้ชมผมเชื่ออย่างนั้นกระแสมันไม่ได้ดีเหมือนแต่ก่อนนะครับท่านผู้ชมใช้ความรู้สึกเป็นตัววัดครับท่านยิ่งเห็นยิ่งบ้งอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ถนัดเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยในการหาเสียงออกไปนะครับท่านผู้ชมเสียงใสๆอย่าเพิ่งมานะเนี่ยเจี๊ยบโอ้ย แม่ผมไม่สามารถที่เอาเสียงในฟิล์มนะครับท่านผู้ชมมาพูดบรรยายได้เลยครับท่านเพราะอะไรเจ้าเนี่ยแม่ ผมถูกฝึกฝนมานะครับท่านผู้ชม ห้ามพูดสุภาพนะไม่ใช่อันนั้นอาจจะเป็นบ้านคนอื่นห้ามพูดหยาบคายนะลูกนะอะไรประมาณนี้ผมเลยต้องเก็บไว้ตอนอายุ21นะครับท่านผู้ชมผมเลยพูดหยาบคายเล็กน้อยถึงปานกลางอะไรประมาณนี้ไม่งั้นเดี๋ยวทรายจะรับไม่ได้เอ้ยไม่ใช่คุณแม่ขอร้องพี่อิมธีรรัตน์สำเร็จวานิชเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะหลังจากโดนอีเวนี่บุกเข้าถิ่นนะครับท่านผู้ชมอีเจี๊ยกอะไรประมาณนี้ก็น่าจะกวดน้ำให้นะครับท่านผู้ชมแต่อาจจะไม่ปล่อยผ่านหรือเปล่านะเนี่ยอาจจะรวบรวมหลักฐานหมออ้ำลงไว้รอรวบหรือเปล่านางเจี๊ยบอมมึงเตรียมดูตัวอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าทำผือดีครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยสู้กับใครไม่สู้นะครับท่านผู้ชมสู้กับใครจะเนี่ยสู้กับชูวิทย์กมลวิศิษฏ์แค่คนเดียวครับท่านอีเจี๊ยบดิ้นพลาดนั้นเนี่ยเหตุการณ์เกิดเมื่อวานนี้หลังจากก่อนหน้านี้ก็ไปออกรายการกับทอมเครือโสพลว่าไม่คุยกับทอมเครือโสพลค่ะอ้าวแล้วมึงหามึงเหรอ จะคุยผ่านพิธีกรเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมสภาพปอดแหกสายแหลกขาดสิ้นดีตามที่ชาวเน็ตบอกออกมาหรือเปล่าผมก็บอกว่าใจเย็นๆได้ไหมเพราะว่าตอนนี้พรรคส้มพรรคกาลีนี้มันเตรียมจะฟ้องชาวบ้านชาวช่องแล้วนะครับท่านผู้ชมเพิ่งจะรู้เผด็จการกลัวกระดาษนะเนี่ยวันนี้หรอจ๊ะเนี่ยโอ้ยพรรคส้มสุดอุจาดกลัวประชาชนนะครับท่านผู้ชมชูวิทย์ปักละราษฎรเต็มขั้นอะไรประมาณนี้เกิดอะไรขึ้นจ๊ะไม่ทนไว้ให้วิโรจน์โผล่หัวกระบาลนะครับท่านผู้ชมตอนนี้อาจจะ พังเพราะปากสากตีหัวหรือเปล่าวะเนี่ย สู้กับใครไม่สู้นะเนี่ยตอนนี้มาศึกปะทะกับชูวิทย์นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมึงจะรู้ว่าโอ้ยแบบเฮ้ยกามิกาเซ่นี่มันเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมเตรียมครับท่านทุกสนามนะเนี่ยสำหรับชูวิทย์เตรียมพิชิตครับท่านพิชิตอะไรจ๊ะชัยมงคลหรือเปล่าบอกไม่ใช่อันนั้นจัดบ๊อบไม่รู้มันหายไปไหนเตรียมพีทุกสนามแล้วนะเนี่ยเตรียมตาเหลือกนะครับท่านผู้ชม ผมก็ลืมไปเลยนะเนี่ยมิงออนไลน์หลบไปก่อนมิงอองเหลือกกำลังจะเดินนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้ล่ะจ๊ะวิโรจน์ครับท่านลั่นนะเนี่ยเตรียมจะฟ้องเพจที่บิดเบือนใช่วิโรจน์เปล่าวะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม แต่เตรียมครับท่านฟ้องอย่างนั้นฟ้องอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นแล้วก็อับปีสิ้นดีเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่าน ไอไปเชียร์พรรคส้มตอนนั้นนะครับท่านผู้ชมตอนนี้วลีนี้จะออกมาเว้ยเฮ้ยเนี่ยมีปัญหาตรงนั้นแน่เลยรับงานใครมานะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นคำถามครับท่านที่ค่อนข้างจะ อุบาทนิดนึงเอาจริงครับท่านเอาจริงไม่ได้เอาหลอกนะครับท่านผู้ชมวิโรจน์บอกว่าเอาจริงบอกว่าอะไรจ๊ะเนี่ยวิโรจน์ลักษณะอดิศรนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยผู้เคยขึ้นรถนะครับท่านหลังจากชนะเลือกตั้งแล้วสวัสดีพี่น้องเอ้ยเรามาเดินสายนะเนี่ยเราชนะเลือกตั้งแล้วเดี๋ยวจะกูจะไล่หนูไปอยู่กับแมลงสาบให้ดูก็คือไล่อนุทินภูมิใจไทยเนี่ยไปอยู่กับชวนหลีกภัยพรรคแมลงสาบอะไรประมาณนี้ไอ้ประชาธิปัตย์หรือเปล่านะครับท่านให้มันได้สัมผัสเนี่ยลิ้มรสการเป็นฝ่ายค้านนะครับท่านผู้ชมแล้วตอนหลังเป็นอย่างไรบ้างจ้าโอ้ยสุดหน้าตานะครับท่านเพื่อไทยยกมือโหวตนายกของพรรคพวกมันนะเนี่ย80 ปีประเทศไทยทหารมีไว้ทำไมนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับท่านเพื่อไทยนี่มันก็ยกอยู่2หนนะครับท่านผู้ชมทีนี้ก็ยังไม่ได้ครับท่านชาติไทยเศรษฐ์มาบอกเนี่ยเรื่องนี้มึงถอนไปเรื่องเดียวอะไรประมาณนี้112นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะโหวตให้ทั้งพรรคเลยไม่เอาอะไรด้วยไม่สุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าก็มาโทษในเพื่อไทยนี่นะครับท่านผู้ชมก็โอ้ยรอบหน้าไม่ได้นะเว้ยเฮ้ยถามทำไมจ้าเนี่ยไปร่วมกับอนุทินต่อเหมือนเดิมยังดีสักกว่านะเนี่ยดีกว่าเมื่อไอ้พรรคเวรนี้คนเขาบอกมาแบบนี้เนี่ยประชาชนชาวบ้านเตรียมขนลุกขนพองหรือเปล่าไม่มีในข่าววิโรจน์โผล่คุยโวคุยโตโอ้อวดนะเนี่ยแฉกระบวนการไอโอโอ้ยไอ้ควาย ไม่ใช่ ผิดโอ้ยตายแล้วท่านประธานถอนคำพูดเหมือนที่เจี๊ยบอมรรัตน์จะพูดผ่านท่านประธานถอนวิโรจน์ลักษณะอดิศรไม่ใช่เพียงเกตนะครับท่านผู้ชมแฉขบวนการไอโอเนี่ยปั่นข่าวใส่ร้ายพรรคสีพรรคส้มของพวกเขาจะได้อย่างไรเนี่ยรวบรวมหลักฐานเตรียมดำเนินคดีไอ้โม่งนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเพจต่างๆครับท่านเฮ้ยกล่าวหาเขาว่าเป็นไอโอนะครับท่านผู้ชมเนี่ยหลังจากมีขบวนการเบื้องหลังนะเนี่ยไม่หวังดีต่อพรรคส้มของเราเว้ยเฮ้ยเนี่ยปั่นข่าวเท็จว่าหม่องเท้งนะเนี่ยเฮ้ยจะลื้อรั้วอะไรของมันวะรั้วเขมรเปล่าไม่รู้แล้วก็บิดเบือนแก้112อะไรประมาณนี้พิธาลิ้มเจริญรัตน์อยู่บนเวทีครับท่านตอนนั้นมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นไปแปะสติกเกอร์หน่อยได้ไหมจ๊ะแปะสติกเกอร์หน่อยได้ไหมจ๊ะพิชาเอ้ยไม่ใช่พิธาละจ้าก็แปะยกเลิกไปนะครับท่านผู้ชมมีตรงแก้ไขกับตรงยกเลิกอะไรจ๊ะเนี่ยยกเลิกอะไรจ๊ะยกเลิก112นะครับท่านผู้ชมสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะโอ้โห เต็มที่เลยนะครับท่านผู้ชมบิดเบือนตรงไหนวะช่อพนิกาเคยออกมาประกาศเนี่ยไปลงหาเสียงสวัสดีพี่น้องประชาชนเสียงอุบาทไปต้องใช้เสียงเดิม สวัสดีพี่น้องประชาชนนะคะใครจะแก้112เนี่ยมารวมกันตรงนี้เกิดอะไรขึ้นต่อจ้า ว่ะตอนหลังก็รู้สึกว่าโดนตัดสิทธิ์ไปตลอดชีวิตนะครับท่านผู้ชมแม่งเอ้ยยังโผล่หน้าโผล่ตาโผล่หัวกระบาลมาในจอโทรศัพท์ให้ผมได้หงุดหงิดเหลือเกินนะครับท่านผู้ชม เนี่ย112ใครยกเลิกมากองกันตรงนี้สุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะตอนนี้ก็ยังคงมั่นโหนกมั่นหน้านะครับท่านผู้ชมเนี่ยพวกเราจะเป็นการเมืองใหม่ๆโอ้ยถ้าเกิดใหม่แบบนี้นะเนี่ยลูกหลานจะต้องหมดไปสำหรับยาเสพติดนะเนี่ยอนาคตอย่างใกล้ชิดเลยนะเนี่ยจะไม่มีเว็บพนันอะไรนะครับท่านผู้ชม Entertainment Complex เพื่อไทยอย่าเพิ่งสร้างรังสิมันต์โรมออกมาอ้างอะไรวะคุณเซนจ้างทักษิณ100-200 ล้านนะครับท่านผู้ชมโอ้ยเหมือนกับมาหาเงิน เหมือนกับมาถามหา แม่100-200 ล้านนี่คือระดับที่ว่าเงินหายยังไม่รู้นะครับท่านผู้ชมมันก็บอกเนี่ยผมโดนจ้างมานะจ้างเท่าไหร่วะ17 บาทอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยที่ไหนได้ผมเพิ่งมารู้กุศโลบายวันนี้แม่พรรคเราไม่มีเทาเลยนะเนี่ยแต่ถ้าเกิดอยู่เฉยๆแล้วตำรวจไม่เข้าก็นั่งเศร้าๆกันเดียนเด้ากันต่อไปนะครับท่านที่ไหนได้โอ้ยไอ้ผู้สมัครที่เพิ่งโดนจับนั้นเนี่ยเปิดเว็บพนันนะครับท่านผู้ชมหรือไม่ไว้ก่อนไว้เฮ้ยไอ้พรรคก่อหักสักกระเบือนี่มันเตรียมจะฟ้องแล้วเว้ยกูไม่กลัวมึงฟ้องมาได้เลยสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นต่อตอนนี้เฮ้ยผมเส้นทางการเงินมีการโอนนะครับท่านผู้ชมโอนไปไหนเจ้าเนี่ยโอนไปสำหรับผู้ที่เล่นการพนันถูกอะไรประมาณนี้เหตุเกิดณอาคารรัฐสภานะครับท่านผู้ชม เส้นสายครับท่านตรวจเช็คแล้วทางโทรศัพท์นะเนี่ยโอนจากสถาปยสถาปสถานเดี๋ยวมันชื่ออะไรแล้ววะ นึกเร็วๆไม่ออกเอ้าสภาผู้แทนราษฎรสภาแล้วกันแต่สภาไม่ได้เกี่ยวนะเนี่ยแต่มีไอ้พวกคนอับปีจังไรนะครับท่านผู้ชมใช้สภาเป็นฐานครับท่านในการที่โอนเงินรางวัล อะไรวะคนที่มาเล่น888 999อะไรประมาณนี้หรือไม่อย่างไรนะครับท่านผู้ชมทีนี้เกิดอะไรขึ้นต่อจ้าจับตามองไม่ค่อยจะมีรอบที่3อีกไหมนะเนี่ยหลังจากที่ ก่อนหน้านี้ รวมตอนนี้เขาจะไม่มีอะไรวะตอนนี้ไม่มีประยุทธ์แล้วนะครับท่านผู้ชมจะหาแดกกับมีลุงไม่มีเราไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ไปจ้าทีนี้ก็ต้องหาแดกกับเบนสมิธนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เฮ้ยไม่ไหวว่ะกูลากธรรมนัสมาอีกคนด้วยนะเนี่ยรู้สึกว่าจะมีแคมเปญต่อต้านธรรมนัสหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ย ว่ะถ้าเกิดผมเป็นธรรมนัสนะครับท่าน รอบก่อนแล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ยประกาศกลางเวทีนะเนี่ยมีเราไม่มีเขานะครับท่านผู้ชมมีเทาไม่มีเราไม่จับมือกับพรรคกล้าธรรมธรรมนัสอะไรประมาณนี้แล้วยังไงต่อจ้าธรรมนัสคงขามว่ะ <laughs> โอ้ยพรรคมึงเนี่ยไม่ไหวเลยเว้ยเฮ้ยรอกูก่อนเดี๋ยวเนี่ยแต่สมมติถ้าเกิดกูอยากจะเทากูก็ตามพวกมึงไม่ทันหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ต้องยกเบนสมิธมานะครับท่านผู้ชมกับใครจ๊ะเนี่ยไอ้ใครมีรูปถ่ายกับเบนสมิธนะเนี่ยไอ้คนนั้นไม่ขาวไอ้คนนี้ไม่ขาวมันเอามาจากไหนจ๊ะมันเอามาจากนักข่าวฝรั่งคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ออกมาพูดเป็นตุเป็นตะครับท่านแม่ถ้าเกิดเป็นผมนะครับท่านรูปถ่ายกับเบนสมิธอะไรประมาณนี้ถ้าไม่รูปถ่ายกับเบนยลิตไม่ใช่บุญยลิตมันชื่อคล้ายๆกันเบนสมิธ อันนี้บุญยฤทธิ์เอ้ยเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนชื่อใหม่ อ้าวโอกาสนี้แหละอภิสิทธิ์สมัยนั้นเปลี่ยนชื่อตัวเนี่ยนะครับเป็นวรนุชอ้าวนี่เราเปลี่ยนชื่อเบนสมิธอันนี้ล่ะเบนจลิตนะครับท่านผู้ชมแม้เราไม่มีรูปถ่ายกับเบนสมิธนะเนี่ยแต่เห็นไหมพวกมึงดูไว้นะเนี่ยไอ้เบนสมิธมึงดูเนี่ยเห็นเบนจลิตกูไหมนะเนี่ย20,000 ล้านเว้ยเฮ้ยเนี่ยใหญ่กว่าพวกมึงอีกคดีฟอกเงินยาเสพติด20,000 ล้านหายเพื่อไทยมีไหมหาโบอีสานมึงอย่าเพิ่งเดินตลาดนะเว้ยเฮ้ยโบตอนนี้โบเป็นอย่างไรสบายดีหรือเปล่าเนี่ยมีเบนสมิธไหมรูปถ่ายไม่มีมีเปล่าไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่เนี่ยกูมีรูปถ่ายกับเบนจลิตนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เลือกเบนจลิตเข้าไปนะเนี่ยได้เท้งเป็นนายกที่สำคัญชาวพี่น้องอะไรวะ บางพัดนะครับท่านแต่ว่าตอนนี้ไอเวรนั้นพัดพาเข้าเรือนจำไปแล้วพี่น้องชาวบางพัดก็จะได้ด้วยนะถามได้อะไรวะเนี่ยได้เบนสมิธไม่ใช่บุญยฤทธิ์นะครับท่านผู้ชมหรือว่าเบญจฤทธิ์ฟอกเงินยาเสพติดอะไรประมาณนี้ตามที่ตำรวจตั้งข้อกล่าวหานะครับท่านผู้ชมศาลออกหมายจับครับท่าน 20,000 ล้านกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเบนสมิธกูชิดซ้ายไปเลยว่ะก็ไปที่หน้าโอ้ยเอาปี๊บมาขายให้เหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแต่ปี๊บยังไม่ทนยังไม่พอเอาทุเรียนทอดไปก่อนครับท่านเอ้ยเหนื่อยเหลือเกินหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ เอ้ยสนใจอยากสนับสนุนช่องครับท่าน add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้นะเนี่ย ปลากระพงทุบไม่ใช่ทุเรียนทอดนะครับท่านผู้ชม100 กรัม150 บาทลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชมอันนี้ขายเป็นเม็ดบ้างไหมจ๊ะหลายคนถามมาบอกไม่มีขายกันเป็นขีดนะครับท่านผู้ชม500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีราคาเท่ากันกับเนี่ยพวกลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์นะครับท่านผู้ชมสาเหตุที่ขายแบบเป็นเม็ดไม่ได้แม่ป้าอยากจะซื้อแค่3 เม็ดครึ่งได้ไหมวะเหมือนกับอภิสิทธิ์มันชั่งกิโลขายไม่ได้ป้าเดี๋ยวป้ากินแล้วป้าไม่พอนะเนี่ยป้าจะต้องเสียค่าส่งซ้ำก็ สั่งซื้อกันเข้ามาได้จิ้มลิงก์ไลน์ที่ผมปักหมุดไว้บนสุดของคอมเมนต์นะครับท่านหรือสแกน QR code ตรงนี้มาก็ได้นะครับท่านผู้ชม add ไลน์ Nut View Shop ตรงเพื่อนๆครับท่านปลากระบงทุบปลาเห็ดโคนทุบมีหลากหลายนะครับท่านผู้ชมเสื้อ Nut View โนสลิมก็มีนะครับท่านผู้ชม400 บาทพร้อมส่งก็สั่งซื้อเข้ามาได้ขอบคุณท่านหลายอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านเดี๋ยวแป๊บนึง มันแจ้งความอย่างวะ ตอนนี้ที่ออกข่าวออกมาเป็นข่าวนะครับท่านไอคนแชร์นะเนี่ยเฮ้ยแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าวะไม่ใช่ไอพวกแชร์ไว้ให้พวกคอมเมนต์ระวังตัวไว้ให้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวหรือเปล่านะเนี่ยตอนนี้เขากำลังจะเตรียม เหมือนกับว่าฟ้องนะครับท่านผู้ชมแล้วชูวิทย์ด้วยนะเนี่ยทำท่าทำทางว่าจะชูวิทย์จะโดนฟ้องหรือเปล่าวะคดีอะไรจ๊ะเนี่ยใส่ร้ายบิดเบือนเหมือนกับพรรคนี้มันเป็นพรรคที่ห้ามถามห้ามสงสัยนะครับท่านผู้ชมไอ้พวกนี้ไซมึงเดินตามตูดกูอย่างเดียว นี่ครับท่านทองคำแท่งไทยนะครับท่านผู้ชมราคาทะลุไป 69,500 กว่าแล้วครับท่านมีเงินนับเป็นน้องนะเนี่ยมีทองนับเป็นพี่ส่วนผมละเนี่ยยังมีหนี้นับไม่ถ้วนนะครับท่านก็ add ไลน์ Nut View Shop มาสั่งซื้อได้ครับท่านผมจะได้แจ้งเกิดกับเขาสักทีนะเนี่ยแต่ตอนนี้มันฟ้องหรือยังวะ เดี๋ยวต้อง พรรคประชาชนเตรียมฟ้องชูวิทย์ เดี๋ยวมีเปล่า พรรคส้มไม่ทนนะเนี่ยเตรียมโต้กับชูวิทย์ปมปูดจุดๆเล็งฟ้องกกตนะเนี่ยวิโรจน์แล้วก็เป็นรูปวิโรจน์ว่ะเดี๋ยวต้องเติมหรือไม่ไว้ก่อน พรรคส้มส่อเล็งฟ้องกกต ปมกล่าวหาอะไรวะเนี่ยดิวลับวิโรจน์ซัดชูวิทย์ ซัดชูวิทย์ว่าอะไรวะ อ๋อรับงานใครมาอะไรประมาณนี้โอ้ยระดับชูวิทย์นี่ก็ไม่ต้องรับใครมาหรอกนะครับท่านผู้ชมปี66นะเนี่ยแกยังไงนะกับปะทะเอ้ยอะไรวะไปชูมือพิธาอยู่เลยนะครับท่านแล้วบิ๊กแดงล่ะจ๊ะก็คนละอุดมการณ์การเมืองกันนะครับท่านผู้ชมเนี่ยบิ๊กแดงเขายังไม่เคยออกมาบอกชีวิตอย่างนั้นอย่างนี้นะพอเราไม่คุยเรื่องการเมืองกันแกก็เอาแชทมาโชว์นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่วันนี้เปิดโรงแรมเลยเว้ยเฮ้ยมึงอยากปะทะกับกูนักใช่ไหมเนี่ยจัดให้อย่างเต็มที่ใครล่ะจ๊ะวิโรจน์นะครับท่านบอกออกมาแถลงการณ์นะเนี่ยมันต้องมีอะไรเบื้องหลังนะเนี่ยชูวิทย์รับงานใครมาอย่างนั้นอย่างนี้3 4 5 6ครับท่านสุดท้ายไปอย่างไรจ้าโอ้ยแทบผงกนะครับท่านผู้ชมสุดลงเมนเลยครับท่านแทบขุดหลุมฝังนะครับท่านผู้ชมวิโรจน์ลักขณาอดิศรเนี่ยข่าวขึ้นมาแบบนี้ว่าเล็งฟ้องกกตเรื่องอะไรวะเนี่ยหลังชูวิทย์หรือเปล่าว่ากล่าวหามีดิวลับวิโรจน์เดือดซัดชูวิทย์อย่าใช้จินตนาการจ้องเล่นงานพรรคส้มนะครับท่านผู้ชมอ่านแล้วแทบเป็นลมโอ้ยกลัวชูวิทย์คนเดียวนะครับท่านผู้ชมเพิ่งจะรู้นะเนี่ยเผด็จการกูกระดาษหรือเปล่าไม่แน่ใจครับท่านแต่วันนี้พรรคส้มกลัวชูวิทย์ว้ายแม่เมยกระจอกชิบหายเลยนะครับท่านผู้ชมเกิดมาท้องพ่อท้องแม่นะเนี่ย แล้วก็มีการถามชูวิทย์ต้องมีหลักฐานไม่รู้อะไรคือความจริงอะไรประมาณนี้ชูวิทย์ก็ออกมาแถลงว่าอะไรจ๊ะแม่งไอคนทำชัวร์อะไรประมาณนี้สีเทาสีเทาถ้ามีหลักฐานเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแบบว่าขอสลิปบินไปเสร็จได้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยถึงชีวิตจะไม่มีหลักฐานแล้วทำไมล่ะเนี่ยเฮ้ยก็ออกมาสิว่าออกมาใส่ร้ายเนี่ยไอ้พวกกล้าทำอะไรวะพรรครวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์เพื่อไทยอะไรเนี่ยก็ออกมาทำให้หมดสิเว้ยเฮ้ยตอนนี้กระแสตกนะครับท่านผู้ชมเลยแม่เจอชูวิทย์ไม่ไหวแล้วเว้ยเฮ้ยทำไงดีวะก็เลยต้องออกมาแบบนี้นะครับท่านชูวิทย์บอกไม่กลัวจะฟ้องเลยอย่าเที่ยวรอช้าอะไรประมาณนี้ มันก็เป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ชูวิทย์ก็แถลงโต้ครับท่านเปิดสงครามพรรคส้มนะเนี่ยยันไม่ได้รับงานใครนะครับท่านผู้ชมไปกันใหญ่ชูวิทย์อะไรวะเนี่ย vs พรรคส้มอะไรประมาณนี้นะครับท่านพรรคประชาชนไม่ทนลุยฟ้องชูวิทย์โอ้ยกระจอกไอ้แหมงเอ้ยพรรคประชาชนไม่ทนลุยฟ้องชูวิทย์ปมดิวลับบิ๊กโจ๊ก ชูวิทย์ vs ส้มตามสื่อต่างๆปูดดิวลับบิ๊กโจ๊กนะเนี่ยวิโรจน์ถามขุดภาพหลุดบิ๊กทหารต่างๆนานา ไม่ต้องขุดภาพหลุดบิ๊กทหารหรอกนะเนี่ยมึงเนี่ยภาพเหลือหลาเลยนะเนี่ยคู่กับบุญจริตนะครับท่านผู้ชมไอ้สับประโคงตัวหนึ่งก็เดินไปตามตลาดนะครับท่านผู้ชมไปสั่งสอนแม่คุ้งแม่ค้าโอ้ยกิริยาสถุนสกุลต่ำเหลือเกินไม่รู้ว่าเป็นใครนะเนี่ยก็เคยปรากฏภาพไปยืนช่วยหาเสียงหรือเปล่าไม่รู้สำหรับไอ้ที่มันเปิดเว็บพนันนะครับท่านผู้ชมเอ้ย Entertainment Complex เราไม่สนับสนุนให้สร้างเพราะเรามีพรรคไอ้ไม่ใช่อันนี้คนกล่าวหามานะเนี่ยเพราะว่าคนในพรรคเราเปิดเว็บอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ผมก็บอกว่าใจเย็นได้ไหม แล้วไงต่อไม่มีอะไรต่อก็พูดแค่นี้ก่อนแล้วก็ชูวิทย์โพสต์ขยี้นะเนี่ยความสัมพันธ์โจ๊กกับส้มนะครับท่านผู้ชมโดยชูวิทย์กมลวิศิษฐ์ครับท่านบอกเนี่ยเฮ้ย มันก็ประมาณว่าแกเคยคุยกับบิ๊กโจ๊กหรือบิ๊กโจ๊กมาคุยกับแกหรือเปล่าเนี่ยตั้งเป็นประโยคคำถามเหมือนกับว่าถ้าเกิดตอนนี้บิ๊กโจ๊กยังเป็นผบตไอ้ผบรองผบตรอยู่ตอนนี้พวกคุณก็อาจจะบอกว่าเนี่ยหลักฐานบางส่วนได้มาจากบิ๊กโจ๊กใช่หรือไม่พวกทุนเทาอะไรประมาณนี้แต่มันก็ใช่สิตอนนี้จะบอกไม่ได้นะถามทำไมล่ะจ๊ะว่าบิ๊กโจ๊กกำลังประสบปัญหาคาราคาซังเรื่องทุงเรื่องทองอะไรอยู่นะครับท่านผู้ชมไม่อย่างนั้นเหรอตอนที่ไปอยู่ในทีมเอเวนเจอร์แล้วเนี่ยทีม The Performance อะไรของมันนะครับท่านผู้ชมเปิดตัวหวังจะยิ่งใหญ่ครับท่านทีม Performance อะไรประมาณนี้นะเนี่ยโฉมหน้าอะไรวะ รัฐมนตรี ที่คัดสรรมาเป็นอย่างดีนะครับท่านผู้ชมผมก็นึกย้อนไปดูว่ะสมัยประยุทธ์นี่ช่วงแรกก็จะมีแต่ทหารเต็มไปหมดเลยเว้ยช่วงนึงล่ะจ้ามาแล้วครับท่านนักวิชาการนักวิชาเกินนะครับท่านผู้ชม ไม่ค่อยจะเข้าท่าเท่าไหร่เหมือนกันหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจก็ไปที่ติดตามนะครับท่านผู้ชมว้ายว้ายตายแล้วตายแล้วนะเนี่ยหลังจากตอนนี้พรรคแดงเริ่มจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมยศนันท์ครับท่านตีตื้นมาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมคำพูดคำจานั้นค่อนข้างฉลาดเหลือเกินครับท่านมันต้องฉลาดอยู่แล้วแหละวะไม่งั้น46 ปีเป็นศาสตราจารย์ไม่ได้นะครับท่านไม่รู้ว่าเป็นก่อนหน้านี้กี่ปีแล้วว้ายตายแล้วอันนี้พรรคส้มเดือดถามนะครับท่านวิโรจน์ ลักขณาอดิศรครับท่านถามจิรายุห่วงทรัพย์ส้มถามแดงว่าแน่ใจนะแดงไม่มีเทาอะไรประมาณนี้โอ้ยหลังจากก่อนหน้านี้เคยเจอจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับท่านผู้ชมแขวะแซะไปทีหนึ่งนะเนี่ยโอ้ยอะไรเนี่ยมีเทาไม่มีเราอะไรสักอย่างหนึ่ง จำไม่ได้ว่าประเด็นไหนนะครับท่านสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าโอ้ยวิโรจน์ออกมาเดือดเนี่ยไอ้เพื่อไทยเนี่ยกล้าไหมนะเนี่ยแน่จริงก็ประกาศสิว่าอะไรว่ามีเทามีเราอะไรประมาณนี้ผมก็ มันเหมือนเด็กป.1 ก็จะไปเหยียดเด็กป.1 เกินนะครับท่าน มันเหมือนเด็กเลยนะเนี่ยเพื่อไทยแน่จริงไหมงั้นประกาศสิมีเทามีแดงอะไรวะมีแดงมีเทามีเราอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสักพักเป็นอย่างไรบ้างจ้าพรรคเขาใสสะอาดนะครับท่านผู้ชมปัดกวาดมาเป็นอย่างดีนะครับท่านผู้ชมสู่วันที่สีกากีเข้าไปจับกลุ่มนะครับท่านผู้ชมจับรอบแรกไม่เป็นไรครับท่านจับอีกอาทิตย์หนึ่งบรรลัยชาติเกิดเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าเกิดเป็นผมคงไม่กล้าไปหาเสียงแล้วนะครับท่านเนี่ยเราอะไรว่าเรื่องเราเทาไม่มีเรื่องเราเทาหายหดเพราะโอ้ยสลดตำรวจจับไปแล้ว2ตัวหรือเปล่าไม่รู้เป็นผมจะไม่กล้าหาเสียงแบบนี้แล้วกูดีกว่าใครกูโอ้ยไอ้นั่นกว่าเพื่อนนะครับท่านผู้ชมที่ไหนได้ เนี่ยส้มถามแดงก็ขึ้นภาพวิโรจน์แน่ใจนะแดงไม่มีเทามันน่าจะมีกันทุกพรรคนะครับท่านผู้ชมมือเรายังข้างหน้าขาวข้างหลังดำเลยครับท่านแต่ยังไงต่อจ้าเอ้ยอันนี้คือมึงโดนหมายจับเนี่ยไม่ธรรมดาแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วพรรคอื่นล่ะจ๊ะเฮ้ยถ้าเกิดมีก็ต้องเอาตำรวจไปลงจับนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ยังสดับหาความไม่ได้ครับท่านต้องแน่ใจในหลักฐานก่อนนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับว่าพรรคเรามีเทาไอ้พรรคอื่นก็มีเฮ้ยทำไมไม่จับทำไมไม่จับเนี่ยกูลอกการบ้านอยู่ครูประจำชั้นจับได้นะเนี่ยไอ้คุมข้อสอบเฮ้ยไอ้ข้างๆเนี่ยมันลอกมากกว่าผมอีกอะไรประมาณนี้มันก็จะออกสันดานสันแดดมาประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมฉะนั้นเป็นอย่างไรบ้างจ้าอย่าไปกลัวครับท่านทั้งหลายนะเนี่ยแชร์ไปไว้ให้แชร์ไปให้เยอะๆเหลือเกินกันเลยทีเดียว โพสต์ชูวิทย์หรือเปล่าวะที่มันออกมาฟ้องจะฟ้องอะไรเนี่ยชูวิทย์ก็บอกเฮ้ยอย่าท้าอย่าช้ามึงรีบฟ้องมาอะไรประมาณนี้ก็มีจักรวาลด้อมส้มละหนึ่งแล้วเพจหมออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วปะเนี่ยไม่แน่ใจวิโรจน์บอกนะเนี่ยเฮ้ยไอเพจนี้ก็เหมือนกันนะเนี่ยเพจหมออะไรสักอย่างหนึ่งมันไม่เคยโพสต์เรื่องแพทย์อะไรประมาณนี้เลยนะเนี่ยแล้วยังไงต่อจะมาโจมตีพรรคมันนะครับท่านผู้ชม แต่ก่อนพรรคอนาคตใหม่ของเขายังตั้งชื่อได้เลยนะครับท่านแม้ว่ามันจะไร้อนาคตนะเนี่ยโอ้ยสุดสลดอนาคตไม่มีเหลือนะครับท่านรอบนี้ยังไงก็ จตุพรครับท่านจตุพรบอกได้120นี่กูก็ว่า สาหัสแล้วนะครับท่าน120จะถึงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะเนี่ยก็เป็นมุมมองที่ออกมาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวส้มสอบตกไม่มีวันโต ได้ไม่เกิน120แต่ชูวิทย์บอกไว้ก่อนประมาณสัก100กว่าต่ำกว่า100แต่ถ้าเกิดถามผมล่ะจ๊ะ85ถึง100จตุพรล่ะจ๊ะจตุพรให้ประมาณ120นะครับท่านผู้ชม แล้วก็บอกเนี่ยพลาดมากพลาดยังไงจ๊ะพลาดที่ไปเดินอยู่ในเกมนะครับท่านผู้ชม จตุพรชี้ชูวิทย์เนี่ยเก๋าเกมกว่าเยอะครับท่านวิโรจน์ลัคนาอดิศรนะเนี่ยไม่น่าเลยหลงเหลี่ยมเต็มเปานะครับท่านผู้ชมหลงเทาเราไม่มีนะครับท่านไปเล่นเกมที่ชูวิทย์ขีดเขียนให้เดินหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่ว่าความบรรลัยกำลังใจใกล้มาแล้วนะครับท่านหอมกลิ่นความเจริญมีหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่เรารู้ว่าเอ้ยกลิ่นความเทาเริ่มจะมาเยอะขึ้นทุกทีครับท่านเลือกเราเข้าไปนะเนี่ยพรรคส้มแห่งการเปลี่ยนแปลงนะเนี่ยลูกหลานจะต้องไร้ยาเสพติดลูกหลานจะไม่มีสักนิดที่จะเล่นการพนันนะครับท่านผู้ชมชูวิทย์ก็ออกมาบอกว่าแม่งเอ้ยถ้าเกิดพรรคนี้เป็นรัฐบาลผมไม่กลัวยิ่งกว่านะเนี่ยน่าเป็นห่วงลูกหลานเรากว่าเดิมถามทำไมจ๊ะเนี่ยผู้สมัคร500คนยังไม่มีปัญญาจะสแกนให้ดีเลยนะเนี่ยมีปัญญาจะไปอะไรวะทั้งประเทศนะครับท่านผู้ชมเอาตัวมึงให้รอดก่อนเว้ยเฮ้ยฉะนั้นไม่ต้องห่วงถามทำไมจ๊ะแชร์ไปเว้ยเฮ้ยอย่าเที่ยวไปกลัวมันนะครับท่านผู้ชมเผด็จการนั้นกลัวแผ่นกระดาษครับท่านเขียนอะไรล่างหน่อยๆนิดๆจับไปขังกรงนะครับท่านผู้ชมไปพักนี้เหรอจ๊ะโอ้ยสุดโง่งมกลัวชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ผู้เป็นราษฎรนะครับท่านผู้ชมฉะนั้นราษฎรทั้งหลายพึงรู้ไว้เถิดว่าอะไรจะเนี่ยอย่าไปกลัวนักหนา แชร์ไปนะครับท่านผู้ชมมันเป็นพรรคการเมืองต้องโดนไอ้นั้นได้นะครับท่านตรวจสอบโปร่งใสนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดสมมติ เราล่ะโดนตรวจสอบไม่ได้เพื่อให้กูจะฟ้องนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างอุบาทอับปีจังไรเข้าไปขึ้นทุกทีแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆอันนี้ ดีแน่นะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้เมื่อคืนหยดดิฟไปนะครับท่านผู้ชมวันนี้ตื่นมาเลยเต็มที่เลยครับท่านนอนไม่หลับนะเนี่ยนึกถึงดิฟนะครับท่านผู้ชมทำให้ท่านนั้นหลับแล้วหลับอยู่หลับได้ดีขึ้นนะครับท่านผู้ชมมีส่วนช่วยอย่างหนักหน่วงกันเลยทีเดียวครับท่านแบบแคปซูลก็มีนะเนี่ย add ไลน์สแกน QR code ตรงนี้ไปได้ครับท่านหลับอย่างดีนะเนี่ยหลับเต็มอิ่มที่สำคัญหลับเต็มตื่นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ฟื้นไปทำงานครับท่านส่วนอยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้ขณะนี้กำลังรับฟังข่าวจากที่ไหนไม่อาจแน่ใจขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขแชร์ไปแชร์ไปแชร์ไปแบบที่ณวัฒน์เคยบอกแชร์ไปแชร์ไปอย่าเที่ยวไปกลัวมันนะครับท่านผู้ชมโดนไอ้เหี้ยนี่ฟ้องก็ถือว่าน่าจะเท่ด้วยซ้ำครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน